สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลเนาะ ก็ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะคะ ไป ตัดเอาลำมันนะที่บ้านหนองคองเนาะ แต่เราจะแวะดู พื้นห้องน้ำก่อนนะ ว่ามัน แห้งนะ หรือว่า พี่เขาปั่นหรือยังเนาะ ก็เมื่อวานนะ มันไม่แห้ง รดน้ำพื้น เยอะเกินไปเนาะ เดี๋ยวเราจะแวะดูสักหน่อยนะคะ วันนี้เราก็ไปตัดลำมันกันสามคนนะ มี ยายน้องมาต่อยนะ พอมาต่อยเราก็หนูนะคะ ไปสามคน กะว่าได้สักรถหนึ่งเนาะ เอามาจุ่มไว้นะ เผื่อถึงฤดูการปลูกเนาะ เราก็ถึงบ้านมะนาวแล้วนะคะ บ้านมะนาวสายๆมาก็จะไม่มีผู้คนนะ ไปไล่ไปสวน
ยืนวิดีโอว่า ต้นมันยาวเนาะ
บอก
ใช่ไหม
โอ้ ถ้ายาวก็คักแล้วเนาะ
ได้ไหม
ถ้าลำมันยาวก็ตัดก็ได้เร็วนะคะ ตัดตัดตัดแล้วก็มัดเอาขนมาใส่รถนะ เมื่อวานลุงวิทย์บอกว่าได้ประมาณสัก ได้อยู่หรอกสองรถนะ สองรถปิกอัพ ก็ต้องไป เสี่ยงดูนะคะ ว่าจะได้เยอะหรือได้น้อยเนาะ ถ้ามันงามเราก็เอาเยอะ ถ้ามันขี้ร้ายเราก็ไม่เอาเยอะ เอามารวมๆไว้นะ ถึงแล้ว
ไปดูไปดู
นี่จอดห่มในก็ได้นะนี่บอกอืม แล้วไม่ต้องลงเลยยาย ไปไปจอบเบิ่งก่อนนะพี่น้อง
ไม่คัดละว่ะ
<laughs> ก่อนไปตัดลำมัน
เออแต่ละมัน
พรมละไป มาแวะเบิ่ง
ของชาติเรือนี่นะ
เพื่อเรียกไปทราบสิเลยคือขึง
โอ้ เดี๋ยวเลย
ยางแน่นบ่
โอ้ขาดเรียบร้อย นี่แจ๋ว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 
โอ้ครับ ถ้าเราตัดละมันเสร็จเราก็จะมา
ลาดเอียงเออลาดเอียงลาดเอียงเนาะ
ตั้งสุขภัณฑ์นะ น้ำมันไหลลงไปทางด้านโน้น
ใช่ ตรงนั้นอยากสูงนิดนึง
แล้วก็
โอ้โห เพิ่นรีบเพิ่นก็แบบนี้เลย
อืม
เนาะ นั่งแบบนี้เลยถ้าถ้าเพิ่นรีบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เพิ่นคัดแจวขนาดเนาะ อันนั้นก็แน่นนะขนาด
โอ้เจ๋วเลยเจ๋วเลย
ฮอดมีโยกวันนี้เนาะนี่ฮอดมีติง้
โอ ย จะจริงไปไหน
ลมสิเลยแล้วมาเอาไปได้เนาะ
เนี่ยตึงๆเลยเนาะ
แน่นจนว่า
แน่นเลย นี่ ลมที่ไหนจะไปเอาเอาไปได้
แน่นขนาด
ได้ ด้านหน้าก็ เดี๋ยวเลยนี่ เนาะ เดี๋ยววันนี้ไปตัดน้ำมันก่อน
บักหำ หำน้อย เออ
ไปสองคนนี่ตะละมันนะ
ยายพร้อม ยายไปนำ เครื่องดินทรายเยอะไปเอสเพอ
คนจะเห็นอย่าง
เพื่อเอาไปซาบบ่ ก็ไหลดีอยู่แล้วเนาะ
อืมไหล
มันเอียง
ลาดเอียง
อืม
แดง ไหลอยู่ดอก
ก็เหลือตั้งสุขภัณฑ์ต่อน้ำ ต่อไฟนะ จากหน่อยก็ได้ซ้ายไปตัดลำมันก่อนนะหามนะ ไปเอาลำมันก่อนนะ
ครับ บ๊ายบาย
บายบายบาย <laughs>
ตักใส่รถนี่ละมาน่ะ
เอาเสื้อรถนี่นะ เฮาก็เสียบไหมหึนแล้วเนาะยังได้หลาย
เออน้ำขาวบ่
ฮะ ไปเอาน้ำลุงวิทย์ ไป
นุ้ย
เออ
อ่า
แม่มึงนุย
เฟกนั่นเหรอ
เออเออนั่นล่ะ ยายถามว่าเอารถปิกอัพนี่บอกไปซื้อมันก็ได้น้อยแล้วนะ
โอ้ยหกสิบเจ็ดสิบมัดเนอะ
ไปพี่น้อง
ทำนี่แหละมันยังรวดเร็วมันไกลเนาะ
เอารถไทยแลนด์ไม่ไหวเลยเนาะ
อ๋อรถตู้คนแล้ว
มีแหมนเฮ้ย เห็นมันก็เฮาอันโรงเรียนบ้านมะนาวพอแล้วเนาะ อ่าเดินทางกันต่อพี่น้องหลังจากลงไป จอบดูห้องน้ำนะก็ขัดเรียบร้อย
อืม
การลาดเอียงก็โอเค
โอ้ผผสมปูนแบบว่าสุดยอดเลย
คักเนาะ
อ่า
ห้องน้ำแน่นมากนะ
เนี่ย
ทีแรกยังไม่เทปูนเขาบอกว่าถ้าพายุมาเนี่ยมันจะไม่ปลิวไปบ่
ประสบการณ์หลายหลังมาแล้ว
อ่าสรุปแล้วก็อย่างหนาอย่างแน่นนะคะ
ใช่อย่าง สุดยอดเลยแน่นหนา
พอดีเลย ไม่โยกไม่เอียง
ใช่ ก็ เอฟ ซี คอมเมนต์บอกว่าทำไมไม่ไม่เทปูนรอบห้องน้ำไปเลยนะ
อ่า
ก็พอดี
รอบๆนะมันยังไม่แน่นเราก็เทไอ้นี่เฉยๆ
ใช่ <coughs> ก็น้องโฟมบอกว่าเอ้ยเอาแค่นี้แหละ โอเคก็เกรงใจนะ เอฟ ซี เนาะ ขนาด <laughs> มาทำให้ขนาดนี้ก็อู้ยโอเคนะ เอฟ ซี เงินไม่ใช่น้อยๆเนาะ นะครับ เหมือน เอฟ ซี แบบว่ามอง มองดูนี่อาจจะไม่ไม่เยอะนะฮะ อะไรมันก็แพงฮะทุกท่านของมันแพง
สังกะสีก็แพงเนาะ
วันนี้
นี่เราก็ไปสายนะพี่น้องมันหนาว
คร่าวๆนะห้อง ห้องน้ำนี่ เราๆเกือบสองหมื่นนะ เอฟ ซี ได้แค่นี้นะ เอฟ ซี สองหมื่นนะ
อ่านะคะพี่น้อง
นะครับ
ก็ยังไงเดี๋ยวเราก็จะชี้แจงให้ฟังนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ
ใช่
คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะเดินทางกันต่อเลยพบกันใหม่คลิปหน้า นะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ